ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนุกก็มาแชร์สูตรนะคะ รังแคนะคะ รักษารังแคง่ายๆกับของในครัวนะคะ มูลค่าแต่ละสูตรไม่เกิน 10 บาทค่ะ รักษาได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งปัญหารังแคเนี่ยเป็นปัญหากวนใจหลายๆคนกับสาวๆหนุ่มๆทั้งหลายแหละนะคะ เมื่อมีรังแคก่อกวนก็ดูกลายเป็นว่าเฮ้ยเหมือนหิมะตกที่ผิวที่บ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมคะ เสริมสร้างบุคลิกภาพไม่ดีนะคะ เรามาดูสูตรง่าย ๆนะคะ ที่นุกเคยลองทำ2สูตรค่ะ ไปดูกันค่ะวิธีทำอย่างไรนะคะ โดยละเอียดเลยนะคะ คือใช้น้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูเนี่ยค่ะ ซึ่งมีประโยชน์สารพัดเลยนะคะ ก็ทั้งเช็ดทั้งถูทั้งอะไรได้หมด แล้วที่ทุกบ้านนึกว่ามันน่าจะมีนะ อันนี้นุกก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะคะ จากแฮปปี้บาทนะคะ ซึ่งซื้อที่เดี๋ยวนะ ซื้อที่บิ๊กซี11 บาทนะคะ อันนี้ไว้ถูพื้นด้วยนะเนี่ย แล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นเองนะคะ2อย่างเท่านั้นนะคะ เรามาดูวิธีหมักกันค่ะทำไมอันนี้ถึงใช้แทนมะนาวได้ เพราะน้ำส้มสายชูเนี่ย น้ำส้มสายชูเทียมเนี่ย มันจะมีกรดซึ่ง เป็น acetic acid นะคะ อยู่ 5% แล้วก็เจือจางในน้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกรดมะนาวนะคะ ซึ่งเราใช้แทนกันได้ศีรษะของนุกนี่ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เจือจางกับน้ำ1แก้วประมาณนี้นะคะ เพราะถ้าใช้เยอะไปก็ มันก็จะ ผมจะแห้งนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ มีกระจกตัวช่วย1อัน นะคะ ก็ หมักไปเลยค่ะอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็สระผมตามปกติ ทำอย่างนี้ประมาณ1ชั่วโมงเต็มนะคะ มันเป็นการคลีนซิ่งหนังศีรษะด้วยค่ะ ลดความมันของหนังศีรษะเราได้ น้ำส้มสายชูเป็นอะไรที่สารพัดประโยชน์มากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนุกค่อยมาทำคลิปให้ดูว่าไอ้น้ำส้มสายชูขวดกระจิ้งๆเนี่ย ทำอะไรได้มั่งนะคะ ในบ้านเราเนี่ยค่ะ <coughs> เป็นคนที่พอค้นพบผมอยากโศกว่าเมื่อก่อนจะตอนเรียนมหาลัยจะชอบยืดผมมาก แต่ยืดแล้วผมมันจะเสียค่ะ ก็เลยแบบ ก็ลองหาผมต่างๆนะคะ ทรงผมสำหรับคนที่ต้องการให้หน้ามันประมาณว่า หน้าจากอ้วนๆให้ผอมอะไรเงี้ย ทรงผมช่วยได้นะ นอกจาก contour นะคะ การ contour เดี๋ยวนุกจะรีวิวลิปสติกตัวใหม่นะคะ เพิ่งได้มา ปากแบบว่าปากเราคล้ำๆใช่ป่ะ ปากมันจะคล้ำแล้วเวลาเราทาอย่างเงี้ย ฟันเราจะดูเหลือง แต่นุกได้ตัวนี้มาโอเคเลยนะ เลิศ เลิศ เลิศเลย perfect ใช้ได้เป็นวันอะ <laughs> ไม่เสียเลย เอ้ยเขาเรียกอะไร ไม่หลุด จูบไม่หลุดอะค่ะ แต่เราก็มีวิธีการบำรุงปากเราเวลาเราโดนลิปเยอะอะค่ะ ปากเราจะดำขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราก็ต้องบำรุงกันอะนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันเรื่องบำรุง ทุกอย่างตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะทำสีใหม่ยังคิดไม่ออกเลยค่ะ เพื่อนๆคิดสีออก เม้นไว้ข้างใต้ได้นะคะ ส่วนที่เพื่อนๆบางคนที่บอกเม้นบอกว่าคุณนุกรบกวนทำบราวนี่ สูตรไมโครเวฟให้หน่อยนะคะ คือไม่มีตู้อบอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากทำนุกลองไปทำนุกลองสูตรอยู่ตอนนี้นะคะ แต่มันยังไม่ค่อยอร่อยอ่ะเดี๋ยวถ้ามีอร่อยแล้วเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้นะ นุกจะปรับปรุงสูตรให้มันอร่อยที่สุดอ่ะ แล้วหน้าแตกเหมือนกับเราทำ ในตู้อบเลยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำขนมนะคะ จากหม้อหุงข้าวง่ายๆนะ ถ้าบางคนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็จะพยายามสอนให้นะว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ลองไปทำก่อน เหมือนนุกเนี่ยครั้งแรกที่นุกทำเค้กเลยอะค่ะ พูดเยอะไปแล้วเนาะ ครั้งแรกที่นุกทำเค้กเลยอะในชีวิตเลยนะ นุกก็ทำเค้กจาก หม้อหุงข้าวจริงหม้อหุงข้าว แล้วนุกก็ดูว่าตัวเองชอบหรือเปล่า ชอบ นุกก็เลยไปซื้อที่งานออโต้นะ พูดถึงออโต้อีกแล้ว เดี๋ยวนุกจะรีวิวให้ว่าเครื่องตีนุกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เผื่อเพื่อนเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเวลาอยากได้ของแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆคนไหนมีพิกัดร้านของที่ขายเครื่องสำอางแอรอนมั่งคะ อยากได้มากเลยอ่ะ อยากได้ตอนนี้คือได้อยากได้อายไลเนอร์ เพราะใช้แล้ว เคยซื้อเมื่อก่อนนะคะ89 บาท 89 บาทจริงๆนะ แล้วใช้แล้วแบบ เลิศ ไม่แพนด้า อยู่ได้ทนน้ำทนท่านะคะ โอเค เดี๋ยวนะ เน้นที่หนังศีรษะนะคะ เน้นไปเลย เอาหัวกระบาลเนี่ย เน้นเน้นเน้นอย่างนี้เลยนะ เน้นนะคะ เน้นข้างหน้า เน้นไปเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวอ่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินให้เปลืองเงินนะ เอาล่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เอานี้ เพราะมะนาวบางทีเราหาไม่ได้อย่างเงี้ย รีบทำไม่ได้ไปซื้อมั่ง หรือมะนาวมันจะแพง มันจะมีช่วงมะนาวแพงนะ โอเค เดี๋ยวนุกจะ เก็บไว้แล้วก็มัดไว้อย่างนี้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งนุกเอาไปสระแล้วทีนี้นุกก็จะเอามารีวิวผมให้ดูว่าหลังสระเนี่ยกับมะนาวมันต่างกันตรงไหน แต่รู้ว่ามะนาวเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะที่เคยใช้ไปอันนี้เพิ่งลองนะ แต่คิดว่าใช้ได้เหมือนกันเพราะเป็นกรดเหมือนกันน่ะกรดอย่างอ่อนนะ ไม่ใช่ว่ากรดแบบ ลอกนุ่งลอกหน้าอย่างนั้นไม่เอานะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปทำงานบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวสระผมแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ไปสระเอามาแล้วนะคะ ก็คือผมมันก็จะนุ่มเหมือนสูตรมะนาวเลยนะคะคราวที่แล้วอะนะคะ นุ่มมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นเพราะเราสระสะอาดแล้ว แล้วทีนี้ผมมันก็เหมือนจะยืดหยุ่นยืดหยุ่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้วิธีเซ็ตผมง่ายๆเลยนะคะสำหรับหาผมจากโศกก็คือใช้เบอริน่าตัวนี้นะคะ ก็ขยำมัน แค่นี้เราก็ออกไปปิ้งปังข้างนอกได้ วันนี้แต่งหน้าไม่เยอะนะคะเพราะจะไปตลาดนัดไปซื้อกับข้าวมาทำ นะคะ เดี๋ยวคราวหน้านุกจะทำคลิปนะคะ ไม่ต้องง้อช่างนะคะ ก็คือทำผมตรงสำหรับสาวอยากโศกนะคะ แค่5 นาทีก็ทำได้แล้วนะ ก็เซตประมาณนี้ได้แล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็นี่น้ำมันก็ช่วยนิดนึง เราจะใส่น้ำมันที่ปลายผม 1 ช่วยในการไม่ให้ผมพันกัน 2 เซตลอนให้มันเด่นชัดขึ้นนะคะ ซึ่งผมนุกเป็นผมหยักโศกนุกก็ต้องใส่ เพราะไม่ได้ดัดเลยนะคะ แค่ตัดให้มันเป็นทรงแค่นั้น นะคะ มะนาวลูกนี้นะคะ กับน้ำเปล่าเนี่ยจะช่วยกำจัดรังแคได้แบบง่ายๆเลยนะคะ วิธีการไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวนุกจะยืดส่วนให้นะคะ ก็คือเอาเตรียมน้ำต้มสุกมาไว้1ถ้วยนะคะ1ถ้วย มะนาว1ผลนะคะ แล้วก็ ไม่ควรจะใช้เยอะนะคะ แค่ประมาณ เพราะว่าเดี๋ยวหนังศีรษะจะแสบได้ แค่ประมาณ ซีกเดียวก็พอแล้ว เพราะว่ามะนาวเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ก็จะช่วยให้ผมนิ่มหนึ่งนะผมนิ่ม แล้วก็ทำเขาเรียกอะไรอะละลายน้ำมันนะคะ ที่หนังศีรษะนะคะทำให้รังแคหลุดร่วงนะคะ ก็ทำให้ไฟฟ้าสถิตนะคะ แล้วก็ ผมเราจะนิ่มขึ้นนะคะ ลดไฟฟ้าสถิตแล้วก็ผมนิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นกรดมะนาวกรดของมะนาวเนี่ยคือเป็น AHA อย่างอ่อนเลยนะคะ มะนาวเลยจำเป็นเลยมีอยู่ในทุกผลิตภัณฑ์เสริมความงาม เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันค่ะ นุกก็จะเตรียมนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หน้าสดวันนี้ จะซีดๆหน่อยเพราะยังไม่ได้ อาบเขาเรียกอะไรยังไม่ได้สระผมนะคะ ไม่ได้แต่งหน้า เพราะว่าเดี๋ยวจะลองสระผม ก็ชโลไม่ทั่วหนังศีรษะนะคะ แล้วก็นวดเบาๆนะคะ เขาเรียกว่าทำสปา นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงอะค่ะ เราก็สามารถทำงานบ้านได้นะ เขาบอกมันช่วย ลดการหลุดร่วงได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำขนมนะ เดี๋ยวมีคลิปอะค่ะที่นุกตัดเก่าๆ พวกบราวนี่ทำง่ายนะคะ เป็นสูตรทำขายนะคะ ก็ชโลมไม่ทั่วนะคะ หนังศีรษะ ใช้เปลือกมันช่วยด้วยนะคะ ตรงหนังศีรษะ อย่างน้อยๆสิวก็หาย รังแคก็หายนะคะ สิวที่หนังศีรษะค่ะ ก็จะหายไปนะ เอาให้ทั่วเลยนะคะ ผมไม่ได้ทำสีนาน เดี๋ยวจะมาสอนวิธีทำสีผมนะคะ ซึ่งผมนุกจะเป็นผมหยักโศก เดี๋ยวเราก็จะแปลงผมหยักโศกเนี่ยเป็นผมตรงภายใน10นาทีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า คือเขาแชร์กันในอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะคะ ว่าทำผมตรงจากผมหยักโศกนะคะ ให้เป็นผมตรงภายใน10นาทีทำยังไงนะคะ ซึ่งผมนุกเนี่ยเป็นผมหยักโศกก็คือไม่ต้องดัดแล้วอะนุกว่า เพราะเวลานุกจะเซ็ตใช่ป่ะคะ นุกก็จะใช้โลม้วนผมอะค่ะ โลม้วนผมธรรมดานี่แหละ แล้วก็ม้วนไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ออกมาสวยปิ๊งได้อะเนาะ ผมก็ไม่เสียนะคะ แต่ว่านี่จะทำสีผมยังหาสีผมไม่ได้ เพื่อนๆแนะนำได้นะคะ ว่าเอาสีผมอะไรดี ช่วงนี้ยังหาไม่ได้ ก็เปลือกมันนี่แหละค่ะ ไม่หมดเลยนะคะ ผมร่วงเยอะมาก ก็เลยลองมาใช้วิธีสปาดู เขาบอกว่าดีมาก ก็นวดหนังศีรษะค่ะ ให้เลือดไหลเวียนหนังศีรษะนะคะ ก็ทำไปนะ ให้เลือดมันไหลเวียนหนังศีรษะให้ทั่วนะคะ มีหลายคนถามในคลิปของว่ารักษาสิวผดกับ มะเขือเทศนะคะ พี่ก็ตอบให้แล้วนะว่าทำไมในมะเขือเทศถึง มีผลกับการรักษาสิวผดนะคะ มีสารอะไรนะคะ มะเขือเทศจะเป็น AHA นะคะ ดูผมร่วงเยอะ <laughs> เป็น AHA อย่างอ่อนนะคะ ก็คือจะใช้ในการรักษาสิวตามคลินิกทั่วไปนะคะ หลายแบรนด์ใช้ AHA ทั้งนั้น 1 AHA เนี่ยช่วยผลัดผิวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ครีมที่แบบ ไม่มียี่ห้อ ไม่มีอย.อย่างเงี้ยเขาอาจจะใช้ AHA เยอะไปเพื่อที่จะให้เห็นผลเร็ว ซึ่งทำให้ผิวเราบางนะคะ พอสีผิวบางปั๊บเนี่ยมันจะไวต่อแสง ไวต่อแสงปั๊บเนี่ยน้องคิดได้เลยค่ะ อนาคต ฝ้าค่ะ เดี๋ยวพี่มีวิธีแนะนำนะคะ ดูแลหน้ายังไงอะนะคะ ให้ปลอดฝ้านะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นคนที่ปั่นจักรยานตกปลาแล้วก็เล่นเรือ นะ แดดจะโดนบ่อยมาก นี้หมดนะคะ วันนี้หน้าสด เห็นไหม โอเค ก็นวดไปอะค่ะ นวดนวดนวด ให้แบบ ให้มันไม่ ที่เขาบอกว่าดีท็อกหนังศีรษะกันนะคะ ก็คืออย่างนี้ดีท็อกง่ายๆเลยนะคะ ดีท็อกกับน้ำมะนาวนะ โอเคค่ะ อันนี้นุกก็จะไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอไปทำงานบ้านก่อนนะคะ เก็บค่ะ เก็บผมเลยนะคะ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมง เอ้ย ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวล้าง จะให้มาดูสภาพผม แต่สภาพผมนุกเนี่ย นุกจะเป็นผมหยักศกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำสี แต่เดี๋ยวจะทำสีนะคะ ทำด้วยตัวเองให้ดูนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันทำงานบ้านก่อน หลังไปผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไปสระนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะ นี่ก็หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ ก็คือประมาณอย่างนี้ ก็ผมก็ลดไฟฟ้าสถิตได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ไม่ฟูนะคะ ที่เห็นได้ความแตกต่างเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามะนาวผลแค่นี้จะช่วยได้นะคะ แค่มะนาวลูกไม่กี่ตังค์แต่ว่ามันช่วยได้นะคะ รังแคก็ลดน้อยถอยลงนะคะ แล้วก็หนังศีรษะมีความรู้สึกว่ามันคลีนคลีนแล้วก็ยังไงเดียวไม่มันนะคะ ก็ผมนะคะก็ไม่มีไฟฟ้าสถิตเวลาเราหวีนะคะ ก็ของนุกมันจะเป็นผมหยักโศก อันนี้ไม่ได้ดัดนะ ผมหยักโศกของนุกเลยนะคะ ก็อันนี้นุกใส่น้ำมันนิดนึงแล้ว เพราะว่าหลังจากแห้งพอนุกซับผมปั๊บเพียงแค่นี้
เดี๋ยวเอาไหม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้ทั้ง2สูตรนะคะ กดแชร์ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่